เปิดคำตอบพิชิตมง ทัดใจคนฟัง ไม่แปลกใจเลยที่จะได้ทั้งมงได้ทั้งใจ พร้อมกับมัดรวมเงินรางวัลที่โอปอลจะได้ หลังจากที่คว้ามงกุฎจากเวที Miss World ปี สองพันยี่สิบห้า คนแรกของประเทศไทย พร้อมกับเซ็นสัญญาสุด Exclusive ในฐานะผู้ชนะ โดยที่โอปอลจะได้รับมงกุฎเพชรสีฟ้า สายสะพาย และเงินรางวัล หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านบาท ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนโครงการด้านมนุษยธรรมและการพัฒนาตนเองในระหว่างการดำรงตำแหน่ง นอกจากนี้ทางเพจดังก็ยังได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้ที่คว้ามงกุฎ Miss World ปีนี้จะได้เซ็นสัญญาทำงานกับฮอลลีวูด แอล เอ งานพรมแดง รวมไปถึงงานกุศลแล้วก็อีเวนต์ต่างๆตลอดทั้งปี จะได้พักอพาร์ตเมนต์สุดหรูประจำตำแหน่งที่เคนซิงตัน รวมไปถึงลอนดอน และการันตีเดินทางทำงานและเดินทางทำโครงการ Beauty with a Purpose ทั่วโลกไม่ต่ำกว่า สิบ ประเทศ พร้อมทั้งยังได้ทำงานกับองค์กร Miss World โอ อาร์ จี ตลอดชีวิตในฐานะ Brand Ambassador มีทีมงานรักษาความปลอดภัยส่วนตัว ทีม พี อาร์ คนขับรถให้ส่วนตัว และก็ยังเป็นสมาชิก ยู เอ็น Young องค์การเพื่อเยาวชนสหประชาชาติ และ ยู เอ็น Women องค์การเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติ และในรอบการตอบคำถามคือสิ่งหนึ่งที่ประชันการเป็นสาวงาม โดยในรอบ แปด คนสุดท้ายที่เป็นคำถามที่ว่าคุณควรได้เป็น Miss World ตัวแทนจากเอเชียและโอเชียเนียนหรือไม่ สำหรับโอปอลเธอได้ตอบทัชใจคนฟัง เปรียบเสมือนการดูแลสวนดอกไม้ ที่ใครๆก็สามารถรดน้ำต้นไม้ได้ แต่ถ้าจะทำให้สวนงดงามและยั่งยืนจริงๆ ต้องมีใครสักคนที่อยู่ดูแลมันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ราวกับตำแหน่งของ Miss Asia and Oceania ที่ไม่ใช่แค่การแนะนำตัวพร้อมกับตำแหน่ง แต่เป็นการทำให้ผู้คนรับรู้ว่าการที่เธอมาอยู่ตรงนี้ก็เพื่อพวกเขาและยืนหยัดอยู่ข้างๆ ผ่านโครงการ Beauty with a Purpose ที่โอปอลนั้นได้เรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า คือการมอบชีวิตและความฝันกลับคืนให้กับผู้ที่เคยสูญเสีย และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้โอปอลมายืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ เพื่อเป็นแสงแห่งความหวัง เป็นพลังแห่งความเข้มแข็ง และเพื่อทิ้งไว้ซึ่งร่องรอยของความหมายจนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิต และในรอบของการตอบคำถาม สี่ คนสุดท้าย โดยที่โอปอลได้รับคำถามที่ว่าการเดินทางครั้งนี้สอนคุณอย่างไรเกี่ยวกับความจริง และความรับผิดชอบส่วนบุคคลในการกำหนดเรื่องราวที่ถูกเล่าขาน ซึ่งคำตอบของโอปอลนั่นก็คือการที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ถือเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ สิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้จากการอยู่บนเวที Miss World คือความรับผิดชอบต่อการที่ความจริงจะถูกถ่ายทอดออกไปอย่างไร และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่โอปอลรวมไปถึงผู้เข้าประกวดทุกคน รวมถึงทุกคนที่อยู่ในห้องนี้สามารถทำได้ ซึ่งนั่นก็คือการเป็นบุคคลต้นแบบที่คนรอบตัวสามารถยึดถือเป็นแบบอย่างได้ และเชื่อเสมอว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ หรือจะมีบทบาทหรือหน้าที่ใดในชีวิต ยังไงก็ต้องมีใครสักคนคนหนึ่งที่มองขึ้นมาหาเรา อาจจะเป็นเด็กเล็กคนรอบตัว หรือแม้กระทั่งพ่อแม่ และวิธีที่ดีที่สุดในการนำทางคนเหล่านั้น นั่นก็คือการเป็นผู้นำผ่านความอ่อนโยนและการกระทำ เพราะว่าการกระทำดังกว่าคำพูดเสมอ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถมอบให้กับคนรอบข้างและกับโลกใบนี้